สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เจ๊ตังมาที่สำนักสงฆ์อำไพวันนะคะท่านผู้ชม
อาเซียนเจ้าเป็นคนถวายเดี๋ยวข่อยถ่าย
วันนี้มากราบปู่นะคะ แล้วก็เอาเงินมาถวายปู่นะคะ เป็นจำนวนเงิน หกหมื่นเก้าพันเก้า บาทค่ะท่านผู้ชม แล้วเราก็นำเก้าอี้มาถวายปู่นะคะหนึ่งร้อยเก้าตัวนะคะท่านผู้ชม
ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ชื่นชมยินดีในบุญกุศลคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้มากระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้ วันนี้ทาง ช่อง เจ๊ตัง ก็ได้มา เป็นสะพานบุญให้ท่านทั้งหลาย ได้นำจตุปัจจัย มาถวายณ วัดสว่างธรรมบันดาล หรือที่เราเรียกรู้กันดีว่าสำนักสงฆ์อำไพวัน บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมี อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับคุณโยม เจ๊ตังแล้วก็พ่อบ้าน คุณโยมด้วย และญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายทุกท่านทุกคน ที่เป็น ต้องขอไปจะพูดเลยนะที่เป็นแฟนคลับของช่องเจ๊ตัง
เจ้าค่ะ
วันนี้เจ๊ตังก็ได้นำจตุปัจจัยมาถวายจตุปัจจัยนี้ จตุปัจจัยที่มาในวันนี้ก็เป็นจตุปัจจัย ที่ท่านทั้งหลายได้ทำบุญปูนสามกระสอบ หรือว่าปูนคนละสิบกระสอบ ถ้าจะพูด สมมุติขึ้นมาให้ฟังง่ายให้เรียกง่ายก็คือท่านทั้งหลายได้ทำบุญมาสามร้อย ก็ได้รับตะกรุดไปหนึ่งดอก วันก่อนๆนะ
เจ้าค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้านั่นนะสามร้อยหลังจากวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเป็น อ่าหนึ่งพันบาทเรียกว่าคูณ สิบกระสอบได้รับวัตถุมงคลไปหนึ่งดอกนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าจะพูดฟังง่ายๆก็คือดอกละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่าจตุปัจจัยส่วนนี้จะใช้คำว่าปูนก็ได้เพราะว่าอาจจะมาจะนำจตุปัจจัยที่ เจ๊ตังได้เป็นสะพานบุญให้กับญาติโยม ผู้ชมผู้ฟัง ในช่องเจ๊ตังนะนะ ได้มาถวายในวันนี้เจ๊ตังได้เป็นสะพานบุญให้ อาตมาก็จะนำจตุปัจจัยส่วนนี้ ไปสร้างศาลาพระใหญ่ แล้วก็สร้างวัดวาศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลขอให้ท่านทั้งหลาย ได้อนุโมทนาด้วยเด้ออนุโมทนาแปลว่าชื่นชมยินดีในข้อที่คิดในกิจที่กระทำในคำที่กล่าวไป ให้ท่านทั้งหลายได้สาธุไปด้วยกันสาธุแปลว่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วสิ่งที่กระทำวันนี้ดีแล้ว ที่ได้มาทำบุญทำทานในวันนี้เพราะฉะนั้นบุญเป็นชื่อแห่งความสุข ความสุขนั่นแหละคือบุญท่านทั้งหลาย คนพาล ไม่อยากจะให้ทานเพราะว่ากลัวยากจน ส่วนบัณฑิตจน กลัวยากจน จึงขวนขวายในการให้ทานนี่ฟังเข้าใจไหม คำว่าบุญเป็นเป็นชื่อของความสุขความสุขนั่นแหละคือบุญ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าเบื่อหน่ายอย่าท้อแท้ในการสร้างบุญญาบารมีวาสนาของเรา มีน้อยทานน้อย มีปานกลางทำปานกลาง มีมากทำมาก ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลัง ดูครอบครัวของเรา แล้วจึงทาน ไม่ใช่ว่าทานเกินกำลัง คนโบราณบอกว่าท่านเสียเสียงบ่มีอย่างเลี้ยงมาอันนี้ทานเกินกำลัง แต่ว่าให้ดูหน้าดูหลังดูซ้ายดูขวาดูครอบครัวของเรา
เจ้าค่ะ
อืมแล้วค่อยทานนั่นเอง วันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่งาม อาตมาก็ขอ อนุโมทนาด้วย ให้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไปเรื่อยๆเด้อท่านทั้งหลาย เราแสวงหาทรัพย์ภายนอกข้าวของเงินทอง เราใช้ได้แต่ในชาตินี้ แต่ว่าผู้ที่ฉลาด มีสติมีปัญญามีความเลื่อมใสในทางพุทธศาสนา แปลจากทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายใน เรียกว่าแปลมาเป็นบุญกุศลคุณงามความดี เหมือนกับท่านทั้งหลายที่ได้ทำในวันนี้ บางทีเราทำบุญมากมาก วัดไหนมีบุญมีงานเราก็ทำอยู่ตลอด บางคนก็จะน้อยอกน้อยใจว่าทำไมบุญถึงไม่ช่วยข้าพเจ้าเลย ไปตรงนั้นตรงนี้เขาบอกว่าทำบุญถวายสังฆทานถวายจตุปัจจัยถวายน้ำถวายหลอดไฟถวายอะไรก็ตาม ทำไมฉันทำแล้ว ฉันก็ยังทุกข์ทุกข์ยากลำบาก บางทียิ่งปฏิบัติธรรมมากยิ่งทำบุญมาก ยิ่งเจอแต่สิ่งที่มันคับขัน บางคนก็เจอลูกตายเสียผัวเมียตายจากพัดพรากจากกันโศกเศร้าเสียใจลำพึงลำพัน อันนี้ท่านทั้งหลายอยากจะให้รู้ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นวาระกรรมเก่าของเรา เราเป็นหนี้เขา ถ้าเราเจอเหตุเพศภัยเราจงคิดไว้เลยว่าเรามีเงินแล้ว เราถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว เมื่อเราถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็จะมาเอามาทวงหนี้กับเรา เพราะว่าเราเป็นหนี้เขาหนี้อะไร หนี้กรรมหนี้เวรท่านทั้งหลาย คนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ไม่มีต้นไม่มีปลายหลายแสนชาติคนคนหนึ่งที่ตายเกิดตายเกิดในทางพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า บอกเขาเตาตัดเหล็กนะ บอกตายเกิด หลายภพหลายชาติแล้ว เวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติแล้วมันจำไม่ได้ท่านทั้งหลาย น้ำตา มันจำไม่ได้กระดูกถ้าจะเปรียบเทียบกองใหญ่กว่าภูเขาอีกนะคนคนหนึ่งที่ตายเกิดตายเกิด น้ำตาที่โศกเศร้าเสียใจหลั่งไหลออกไปเนี่ยมากกว่าแม่น้ำมหาสมุทร นี่ทางพุทธศาสนากล่าวไว้คนคนหนึ่งตายเกิดตายเกิดหลายภพชาติจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าเราไปสร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวรอะไรมามาก แต่วันนี้ เรามีบุญแล้วแต่เราอาจจะเจอเหตุเพศภัย ก็เพราะว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเขาก็เลยมาทวงหนี้เรา ถ้าเราใช้หนี้กรรมหนี้เวรหมดแล้ว เราก็จะสบายเข้าใจไหม มีเงินเก็บในธนาคารสบายอยากจะได้รถได้ลาได้บ้านได้ช่องสบายหมดเลย มันไม่มีใครมาทวงเราหรอกท่านทั้งหลายถ้าเราใช้หนี้กรรมหนี้เวรหมดแล้ว บางทีอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะท่านทั้งหลายอาจจะเจอนั่นเจอนี่เจอสิ่งที่ไม่ดีทำมาค้าขายไม่ขึ้นไม่เกิน ไปทำงานทำการไม่ได้เงินได้คำ ทุกอย่างลำบาก ทั้งๆที่ทำดีมาตลอดบางคนอาจจะเกิดความท้อแท้อย่าท้อแท้เลยท่านทั้งหลาย ใช้หนี้กรรมหนี้เวร เห็นไหมข่าวที่ออกมานะ อืมเคยได้ยินไหมแต่ว่าไม่ขอเอ่ยชื่อหรอกแต่ว่าจะพูดเป็นในใน
ค่ะ
ข่าวนั่น โดนใส่ร้ายป้ายสี
ค่ะปู่
โดนคนดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม โดนคนกล่าวร้าย ไม่กล้าที่จะออกไปไหนเลยทั้งทั้งที่ตนเองไม่ได้ผิดท่านทั้งหลาย ไม่กล้าที่จะไปคบค้าสมาคมเลย อืม แต่ว่าวันหนึ่ง ใช้หนี้กรรมหนี้เวรหมดแล้วเขาทำคุณงามความดีมาตลอดนะตอนนั้น
ค่ะ
ไม่ท้อแท้ไม่เบื่อหน่ายในการสร้างคุณงามความดีไปวัดไปวา เดี๋ยวก็ว่าไปถวายสังฆทาน เดี๋ยวก็ว่าไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้ อืม พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ให้กำลังใจเขาด้วย ทีนี้เป็นยังไงล่ะมีชื่อเสียงอยากจะได้บ้านเขาก็เอาบ้านให้ อยากจะได้รถเขาก็เอารถให้ไม่อยากได้หรอกถ้ามันเกิดเองด้วยบุญวาสนาบารมีของตนเองที่ได้สั่งสมอบรมมา แต่ตอนแรกเนี่ยใช้หนี้กรรมหนี้เวรพอเขาหมดหนี้กรรมหนี้เวรแล้วไม่มีใครมาทวงหรอก อืมได้บ้านสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ ได้รถ ได้ชื่อเสียงเรียงนามไปที่ไหนคนสรรเสริญเยินยอห้อมล้อม อืมมีแต่คนรักตอนนี้นะ
ค่ะ
นี่แหละบางทีเป็นจุดเปลี่ยน <coughs> ท่านทั้งหลายจึงอย่าน้อยอกน้อยใจเลย ถ้าเราไม่ใช้หนี้กรรมหนี้เวรในชาตินี้ก็อาจจะไปฟ้องล้มละลายอยู่ในเมืองนรกก็ได้ท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นรีบใช้ให้มันหมดแต่วันนี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมี เราได้ทาน ก็จะทำให้เรามั่งมีสีสุข เราได้รักษาศีลก็จะทำให้เรามีรูปสวยรูปงามสวดทรงดีเสียงดี เราภาวนาภาวนาคือพัฒนาดวงจิตดวงใจของเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนชาติหน้ามีเราจึงไม่ได้ประมาทจึงได้ดิ้นรนเก็บเกี่ยวซึ่งสัมภารธรรมคุณงามความดี มาประดับจิตมาประดับใจของเราให้จิตใจของเรานี้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดี คนมีบุญมันจะเย็นญาติโยมทั้งหลายไม่มีเงินจักบาทก็ช่างแต่มันจะเย็น เย็นด้วยอำนาจของศีลของธรรมไปที่ไหนเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฆราวาสญาติโยมเมตตา ไปที่ไหนเขาเรียกหา ไปที่ไหนเขาถามหา อืมเขานับหน้าถือตาด้วยบุญวาสนาบารมีถึงแม้จะไม่มีเงินก็ตาม บางคนอาจจะร่ำรวยนะแต่ไม่มีบริวาร ไม่เคยสร้างบุญกุศลคุณงามความดี มีแต่ความทุกข์บีบคั้นจะออกจากบ้านก็ไม่ได้กลัวทรัพย์สมบัติจะหาย
ค่ะ
กลัวคนจะมาลักมาขโมยไปไหนไม่ได้ไปเที่ยวก็ไม่ได้ไปวัดก็ไม่ได้ ไปหาหมูหาพวกก็ไม่ได้มีแต่เฝ้าสมบัติเป็นปู่สมเฝ้าสมบัติไม่เคยกินไม่เคยทานไม่เคยสร้างคุณงามความดี จิตใจของเขานั้นไม่เห็นธรรม อืมถึงแม้จะมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ตามแต่แต่ว่าวันนี้ท่านทั้งหลายมีไม่มากหรอก แต่ก็อยากจะทานอยากจะทำบุญก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีของเรา ให้เรามั่นใจในคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีเด้อ ท่านทั้งหลายที่ได้ทำบุญในวันนี้ ที่เจ๊ตังเป็นสะพานบุญให้และเจ๊ตังก็ได้ถวายเก้าอี้หลายเป็นร้อยกว่าตัวนี่แหละ
ร้อยเก้าตัวค่ะ
ร้อยเก้าตัว
วันนี้ก็เงินก็เอ่อจำนวน
อืม
หกหมื่น
อืม
เก้าพัน
อืม
เก้าบาทค่ะปู่
อืม จตุปัจจัยก็หกหมื่นเก้าพันเก้าบาท ตอนเย็นนี้ก็จะได้เอาให้ช่างอีกหมื่นหนึ่งเขามาเบิก
เจ้าค่ะ
ได้มาออกไปได้มาออกไปได้มาออกไป เพราะว่าญาติโยมถวายมาญาติโยมว่าเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ค่ะ
ก็จะเอาไปทำเป็นประโยชน์ให้ท่านทั้งหลายเอาไปทำเป็นความสุขให้ท่านทั้งหลาย
ค่ะ
วันหนึ่งแม่เนี่ยญาติโยมมาหาอาตมา ฝนตกลงมาญาติโยมก็ต้องเข้าร่ม ทำไมถึงมีร่มมีศาลาก็จตุปัจจัยของญาติของโยมเอง ที่ได้มาทำบุญ อย่าได้สงสัยเลยเปิดพัดลมเย็นๆเนี่ยก็ด้วยจตุปัจจัยของญาติของโยม
เจ้าค่ะ
มีหลังคามุงก็ด้วยจตุปัจจัยของญาติของโยม เพื่อประโยชน์จริงๆแล้วก็เพื่อความสุข เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย อาตมาเอง ก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีขออ้างอิงคุณพระรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีใด ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้ ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายข้อหายเข็ญหายเวรหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพ ด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย แล้วก็ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวล ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้ขอบุญนี้อุทิศไปให้แก่ บรรพบุรุษทั้งหลายที่ได้ล้มหายตายจากไปแล้วด้วยความคิดฮอดคิดถึง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายที่ล้มหายตายจากไปแล้ว ท่านเหล่านั้นก็ต้องอาศัยเราผู้มีชีวิตมีลมหายใจอยู่เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านเหล่านั้น ถ้าท่านเหล่านั้นยังไม่ได้รับรู้ในข้อที่คิดในกิจที่ทำในคำที่กล่าวไปแล้วนี้ขอเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย ผู้มีทิฏฐาอำนาจมีตาทิพหูทิพเจโตปริญญาญาณได้นำข่าวสารนี้ไปบอกไปกล่าวไปเล่าไปแจ้ง ขอให้ท่านเหล่านั้นได้อนุโมทนาซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลถ้ามีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสุดท้ายสายบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวล พวกจงได้สะท้อนย้อนกลับมาหาพวกเราท่านหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้เป็นสะพานบุญก็ดีผู้บอกกล่าวเล่าแจ้งชักชวนวนเรียกให้ท่านเหล่านั้นได้มาทำบุญทำกุศลคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมทำบุญปูนคนละสามกระสอบปูนคนละสิบกระสอบก็ดีแปลเป็นจตุปัจจัยเพื่อจะเอามาสร้างวัดวาศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ขอบุญนี้จงได้สะท้อนย้อนกลับหาพวกท่านทั้งหลาย ที่มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ ถ้าพวกท่านเจออะไรก็ตามขอให้มีคนเข้ามาช่วยทันท่วงที เมื่อมีภัยมาขอให้มีผู้มาช่วยทันท่วงที จะเกิดเหตุร้ายก็ขอให้กลับกลายเป็นดี ถ้าดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์การงานการเงินการดำรงชีวิต มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ครอบครัวของท่านทั้งหลายขอให้เป็นวิมานของเทวดา พ่อแม่เป็นเทวดา ลูกเต้าเหล่าหลานเป็นเทพพระบุตรเทพพระธิดาบอกง่ายฟังความไม่แข็งกระด้าง ด้วยอำนาจบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลเด้อสุดท้ายนี้อาตมาภาพเห็นสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุเจ้าค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะรัง
สาธุ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ